เนเน่กลับมาหาทุกคนแล้วค่ะ ตอนนี้เนเน่จะพามาเดินทัวร์ร้านหนังสือนะคะทุกคน บอกเลยว่าหนังสือเขาดีมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เนเน่จะได้หนังสือกลับบ้านไหม ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะพวกเป็นรวมสมุดระบายสีนะคะ เดี๋ยวเราขอดูเล่มนี้บ้างค่ะ Plushies Coloring Book ค่ะ เล่มแบบคาวาอี้อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือจะมาจากปากกาจริงๆเลยนะคะ มาจากหมึกจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ จะแบบน่ารักมากๆ อันนี้เป็นสมุดจิ๋วๆนะคะ แต่นี้จะเป็นสมุดเล่มใหญ่นะคะ อันนี้คือแบบการวาดแมวนะคะ ทุกคนแต่ขออนุญาตไม่เปิดดูนะคะ
เห็นยัง
เนี่ยค่ะ โซนระบายสี
อย่างนี่นี่ คนวาดรูปไม่เป็นก็จะวาดเป็น
เฟรดดี้ฟาสเบร์
นี่
อันนี้มันเฟรดดี้
เหรอ
ใช่ไง ไอครอบครัวหันษา
อ๋อ
คือเนเน่อยากเห็นสมุดที่มันเปิดแล้วอะทุกคน จะได้รู้สึกแบบวิลลี่วองกา สมุดแฮร์รี่พอตเตอร์นี่น่ะ
นี่ก็มี นี่อะไรเนี่ย
แฮร์รี่ ทุกคน
อันนี้คืออะไรเอ่ย
บอกเลยว่ารายละเอียดเขาดีมากเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดพลาดแน่นอน
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแป้งนั่นใช่ไหมแป้งโดใช่ไหม แล้วก็
อ๋อทำทำอะไรนะ
ระบายสี
ทำแบบ เออ นั่นแหละ ทุกคนทำแบบนั้น
ใช่ไหม
อันนี้นะคะ เป็นสมุดเปปาร่าปริก
ใช่ไหมลูก
นะคะ นี่ก็ระบายสีเหมือนกัน แต่เนเน่ชอบอันนี้นะ เพราะว่าระบายง่าย เนเน่เป็นคนที่ขี้เกียจทำอย่างหนึ่ง แล้วไม่ทำเลย คือแบบเป็นคนแปลกๆนะทุกคน เนเน่อะ โอ้ โอ้ สมุดระบายสีเหมือนเดิมนะคะ โก๊ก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  เออ ไม่มีอะไร ปะ ไปต่อ อันนี้จะเป็นสารบัญสมุดสติกเกอร์นะคะ ปัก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  อันนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์ซินเดอเรลล่า
อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะลูก
ใช่ค่ะ มีความแบบอาบาลาบาลา ทุกคนมันดูแบบ นึกถึงวัยเด็กเลยอ่ะ คืออยากได้มาก ถอนหายใจแล้ว ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหน อันนู้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็อยากได้ อันนู้นก็อยากได้ อันนู้น ทุกอย่างอยากได้หมดเลย เฮ้ย ลองดูนี้ดีกว่า สติกเกอร์ พิซซี่ ถ้าทุกคนไม่รู้จักนะคะว่า พิซซี่คืออะไรเนี่ย มันจะคือ เอลฟ์ผู้หญิง นะคะ นางจะแบบนี้เลย นางจะปบโป๊มาก่อนนะคะ แล้วค่อยให้เราแต่งตัว นี่แบบทุกคน รู้สึกว่าอันนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบเราไม่ได้เล่นซ้ำได้อะทุกคน เออ ราคามันก็ไม่ได้ถูกๆนะคะทุกคน มันก็แพงอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ไว้ใจได้เพราะว่าไม่ถูก ไม่แพงอะ ไม่แพง ระวังเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าระวังไหนเฮ้ยอันนี้น่าสนุกนะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะอะ
แล้วก็พริก
ปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊ก ดูสติกเกอร์น้องกัน มันดูมีจินตนาการเลยทุกคน
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดพ่อพ่อแม่แม่
นี่นี่
พาเด็กมาที่นี่นะคะพ่อแม่ต้องเสียตังค์แน่นอน อันนี้ออกแบบมาจากเมแกนเลยนะทุกคน นี่น้องเมแกน นี่นะคะมีนักเต้นมีปาร์ตี้มีอะไรต่ออะไรนะคะทุกคน บอกเลยว่าตรงนี้เป็นศูนย์รวมสติกเกอร์นะคะทุกคน เฮ้ยสมุดแม่เหล็กทุกคน
magnet magnet book
Magnet Book โอ้หนักเลยอะ
มันเป็น magnet ไง
แม่เหล็กจากมือน้อยๆมีด้วยเหรอ อันนี้นะคะเขาจะเขาจะให้หาสิ่งของนะคะเรามาหากัน
ไม่ทำอะไรลูก
เขาให้หาสิ่งของ อ่ะเรามาหาสิ่งนี้กัน
นี่เหรอ
ใช่ เออ บอกเลยนะคะก็เป็นเวลาว่างๆที่เราสามารถ ทำได้นะคะ
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ไง
ต่อไปต่อไปน้อง
เนี่ยใช่ไหม
ต่อไปน้องอื้อต่อไปน้องอื้อแว่นตา
ใช่ป่ะ
บอกเลยนะคะว่านี่อันนี้มันสูตรลวนอื้อ อื้อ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 อยู่นะโอ้โห
อืม
หาเจอได้ไงคนเน่ๆขนาดเน่ๆตาดีเน่ๆหาไม่เจอ นี่ไง
โอเค
อันนี้น้องอื้อ บอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้นะคะทุกคนต้องมีสมาธิยังไงน้องเป็ดห่วงยาง
โอเคเก่งมาก
โอ้บอกเลยนะ เล่มเนี้ยคือ
เจอแล้วก็ไม่ต้องซื้อแล้วใช่ไหมถ้าเจอแล้ว
ใช่ <laughs> ทุกคนข้าวก็ยังไม่ได้กินนะคะยังจะมาดูหนังสืออีก นี่หนังสืออะไรอ่ะ คืออันนี้เป็นหนังสือน้ำทุกคนคือตอนนี้เนเน่อยากได้เล่มนี้มากทุกคนแต่ว่าหาซื้อยังไงก็หาซื้อไม่เจอ คือเล่มนี้ ปวดปานเขาให้ใส่แค่น้ำนะคะทุกคนแล้วก็ระบายระบายมันจะเป็นสีเลย แต่มันมีเล่มอื่นไหมอ่ะ อันนี้นะคะคือเล่มสามร้อยหกสิบห้า วิทยาศาสตร์นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบการพับกระดาษอะไรเลยนะคะทุกคนต่างๆนานาอันนี้ก็จะเป็นแบบการทดลองวิทยาศาสตร์อะไรที่สามารถเอาไปทำได้นะคะแต่ว่าต้องอยู่ไกลๆมือผู้ปกครองนะเตือนแล้วนะ ฉันเตือนแล้วนะ นี่ไงคะทุกคนก็จะเป็นฟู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 อยู่นะคะอันนี้ต้องอยู่ใกล้ผู้ปกครองด้วย ต้องอยู่ใกล้ผู้ปกครองทุกอย่างนะคะของมีคมก็ด้วยโอเค The party. It's Carol time and Kara and Annie are talking about a street parade. They are dressed in an outfit decorated with lots of leaves and bright tropical flowers. Dress the doll in their covenant clothes and decorate the page with the rest of the stickers. สำหรับสำหรับใครที่สำหรับใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็สามารถมาเล่นโซนเกมตรงนี้ได้นะคะเฮ้ยจิ๊กซอว์อวัยวะ
มาดูเกมในเกม
ทุกคนบอกเลยว่าตอนเด็กๆหลอนๆนะคะ แบบเนี้ย เห็นแล้วร้องไห้เลย
อะไรอ่ะ
เนี่ยอวัยวะต่ออวัยวะ ตอนเด็กๆเห็นแล้วแบบร้องไห้เลย
อ๋อหนูชอบใช่ไหมอะไรวะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ อืมคาเฟ่อายบิงอาบิง อารมณ์ดีแปลกๆนะคะทุกคนวันนี้
เนเน่ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย